ครับ สวัสดี เอฟ ซี เพื่อนชาว YouTube ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ml truck Thailand ครับ นี่พามาดู แอล สามสิบหก เราปั่นดินทราย ปั่นง่ายครับ โอ้ ดินนุ่มมากพี่น้อง นี่ครับ สูตรปั่น มันจังบ่ได้เลี้ยวรถ โยกรถดุ ผมสิเริ่มต้นจากขอบนี่เด้อ เอาขัวเขาไปก่อน ก็บ่ต้องเข้าจ้ำกันแท้ เพราะข้างขวามันเลยล้อรถไปหลายเนาะครับ ปั่นวนมาแทงเข้ากลางแล้วก็วนลงไป ยับ ยับฝั่งนี้ออกมาเรื่อย ตัวนี้ก็ยับไปเรื่อยเรื่อยไปเรื่อยเรื่อย มันก็แล้วพร้อมกันครับ เราสิบ่ได้เลี้ยวรถเจาะ มันก็บ่ได้โยกรถครับ มันเหลือน้อยน้อยก็บ่ได้โยกรถก็แล่นออกมาเอาตัวนี้เลย มันก็พอดีกับวงเลี้ยวเราครับ ก็ คือกันกับเราคาดนานั่นล่ะครับพี่น้อง ผู้ลางคนเพิ่นก็วนแต่กลาง แล่นไปสุดแล้วก็ถอยโยกแทงเข้ามาใหม่ รอบแรกเราบ่ได้ซีเรียสครับ ลางคนก็แล่นอ้อมแต่ขอบวนเข้ามาใน กะว่าสิแล้วก็ได้โยก ถอยอยู่หั้น ตัวนี้ก็ ผ่ากลางมาเลยเด้อครับ สมมุติว่าทางนี้ ทางนี้เป็นทิศตะวันตก ทางนี้เป็นทิศตะวันออก ก็เราแล่นคลองหนึ่งผ่ากลางเข้ามา ก็ไปก็เว้นตก กลับมาก็เว้นตก ไปเว้นตก กลับมาเว้นตก ไปเว้นตก กลับมาเว้นตก จั่งซี้เด้อครับ สำหรับผมดอกว่า สำหรับผู้อื่นผมก็บ่รู้ ผมว่ามันง่าย มันง่ายนะก็บ่ได้โยก แล่นไปเลย ไปเลย บ่ต้องถอยเอาก็ได้ เด็กใหม่ครับ เด็กวิไล เลย นี่เราก็เลี้ยวเลย เด็กวิไลครับ ปีหนึ่งพึ่งเขา วันเสาร์อาทิตย์ก็มาช่วยครับ เด็กน้อยมันอยากเป็นเราต้องให้โอกาสเดะ พี่น้องเราเป็นหลายเท่าใดแฮ่งดีครับ เวลาเราบ่ว่างเราเอิ้นใช้ไผก็ได้ อย่าไปแพงรถครับ คันเราแพงรถนี่ช่วงงานหลายหลายเกิดว่าเจ็บไข้ได้ป่วยมานี่นะ หาคนมาขับช่วยบ่ได้เดะ เอาผู้อื่นมา จักเขาสิเฮ็ดรถนำเราแนวใด แต่เราหัดลูกหลานพี่น้องเราไว้นี่ เราหัดแนวใดมันก็เป็นแนวนั้นครับ มันก็สิเฮ็ดคล้ายคล้ายเรานี่ล่ะ บอกให้เขาเข้าใจ นี่ก็มีเรื่องขัดใจกันแหน่อยู่น้อยน้อยครับ เอารถไถมาใช้นี่ก็อย่าง อย่างที่ผมบอกในคลิปก่อนนั่นล่ะ ที่พี่เขยไถนั่นครับ ผมก็บ่เข้าใจว่าคิดจั่งใดนะ เป็นหยังต้องแบบว่าย้านพี่เขยเอามาปั่นนานี่ย้านเพิ่นมาซนหั้นซนนี่มันบ่แล้วง่าย ทั้งทั้งที่งานก็บ่มีครับ มื้อนี้ก็ให้เพิ่นเฮ็ดไปโลด ทั้งทั้งที่ก็เราก็บ่ได้จ้างเพิ่นค่าแรงหั้น ก็อาจสิลดให้เพิ่นแหน่ก็มันพี่น้องกันนะครับ มันก็บ่สมควรสิคิดเล็กคิดน้อยดอก นี่เพิ่นสิเอามานี่เอาใบมีดไปเสี่ยงเด้อครับ ผมก็บ่รู้จักสิเฮ็ดนำกันล่ะ คือเด็กน้อยนี่ เอาใบมีดไปเสี่ยง แต่ผมก็คนมึนครับ ผมไปนำหาจนพ้อเอาสุบไสมา คือเก่าล่ะ ให้เพิ่นแต่ง แต่เพิ่นก็บ่แต่งดอก เพิ่นรู้แล้วครับว่าแพงรถ แต่ว่าก็คือเพิ่นเอารถคันนี้มาไถแล้ว คันสิไปให้รถคันอื่นมาปั่นก็อยากอายเขาครับ ก็เลยจำใจต้องฝืนไปเอามันมา ไปเอามันมาปั่นคือเก่าครับ ผมก็เลยนำมาว่าสิมาหยอดข้าวช่วยเพิ่นครับ เดี๋ยวให้เพิ่นหยอดก่อน ผมก็สิไปเบิ่งวิธีหยอด เพราะผมบ่เคยหยอด จักเขาหยอดแนวใด มาช่วยเพิ่นครับ ผมสงสารพี่อ้ายจนน้ำตาซึมล่ะครับ ผมเห็นอ้ายผมเฮ็ด เฮ็ด เฮ็ดจั่งซี้นะ ว่าคือจั่งแนมเลาเป็นจั่งใดนี่ มันบ่ถูกต้อง บัดทีอยากใช้เพิ่นก็ใช้นะครับ ใช้เพิ่นไปไถนาหม้องหั้นหม้องนี้ เพิ่นก็ไปให้เบิดว่าแต่เอ่ยปาก บัดทีเพิ่นเอาซนปั่นกันถอกกันแทแหน่ มาว่าเพิ่น ผม ผม ผมว่ามัน มันบ่ถูกต้องครับ เราไปไถรับจ้างกันแทเขาขาดเขาแหว่งเราก็ยังซนใส่ ตัวนี้เพิ่นเอามานี่ เพิ่นซนใส่เล็กเล็กน้อยน้อย เบิดน้ำมันบ่พอห้าสิบบาทดอกครับ มันบ่เข้าใจ คนเรามันบ่เข้าใจกัน ไปอคติแบบมัน มันคือเด็กน้อยแรงแบบบ่ใหญ่เลยล่ะ เด็กน้อยแบบบ่ใหญ่เลย เมื่อวานผมเห็นพฤติกรรมแล้ว บอกผมว่าให้เอาใบมีดไปเสี่ยง ผม ผม ผมก็เลยว่า อย่าสิไปหาเฮ็ดหยองหยองแหย่งแหย่งให้มันผิดกันเด้อว่า บ่ไปเสี่ยงดอกว่าเพิ่นอยากเฮ็ดหยังก็ให้เพิ่นเฮ็ดติ นาเพิ่น นาเพิ่นมันสิหลายปานใด อยู่นี่ก็แค่ห้าหกไร่ เพิ่นสิไปซนจั่งใด เออ คันเพิ่นสิไล่นาเบิดก็ให้เพิ่นไล่ ซื้อน้ำมันมาไล่โลด สิไปแพงว่าเฮ็ดหยังรถ เวลาใช้เพิ่นเฮ็ดหยังงานหนักงานเบาเพิ่นไปช่วยเบิด บ่ได้เคยเอาเงินนำพอบาท พอแต่ผมเว้า ผมก็ย่างเข้าไปนอนในห้องเนาะ ผมมาแต่กรีดยางผมเมื่อย ได้ยินแต่เสียงสตาร์ทรถ เอาใบมีดไปเสี่ยงครับ ผมเครียดแรง คันเว้าแล้วบ่ฟังผมก็บ่เฮ็ดนำคือกันล่ะครับ ว่าให้ผมขับผู้เดียวผมก็ ผม ผม ผมก็สิบ่อยากขับแหล้ว ว่าช่วยเขา บัดมาเห็นเฮ็ดจั่งซี้ก็ มันน้อยใจครับ มันบ่มีกำลังใจสิเฮ็ดนั่นล่ะ ผมสงสารพี่อ้ายจน โอ้ย น้ำตาคลอเบ้าคือกันล่ะมื้อวาน โอ้ ว่ะ ทั้งทั้งที่อาศัยพี่อ้ายหว่านข้าวหว่านน้ำได้ทุกอย่าง อิหยังก็มีแต่พี่อ้ายพี่อ้ายล่ะ ใช้ง่าย บัดพอจั่งซี้ มาคิดกันจั่งซี้ผมก็มีกำลังใจสิเฮ็ดคือกันครับ ผมคิดว่าถ้าเกิดว่าพี่อ้ายเป็นผมหรือผมไปเป็นพี่อ้ายนี่มันก็ความรู้สึกมันจั่งใด ผมก็ตาคลอเลยครับ อ่ะ คลิปนี้ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ